สวัสดีตอนเช้าจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง เช้านี้ก็หนาวคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีสู่ผู้สุคนนะคะเด้อมื้อนี้อันต้มไข่ค่ะพี่น้อง อาหารเช้ามีหยังว่าติ ก็มีผลไม้ ผลไม้มีแค่สองอย่างกับกล้วยกับแอปเปิลเนาะ แล้วก็ต้มไข่สี่หน่วยค่ะพี่น้องคนละสองหน่วยกับคุณสามีเนาะ เดี๋ยวต้มเพราะมันเดือดๆอันสิต้ม2 นาที3 นาทีก็พอเนาะค่ะ มึงเด้อ อันสิให้เบิ่งอาหาร นี่มีแอปเปิลกับกล้วยเนาะค่ะเนาะสวัสดีสู่ผู้สุคนสวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะ แต่จริงเขาจะใส่อันไหนก็ได้ Do you want to put it in the this? Just one second.
Okay.
With honey. มื้อนี้เฮาสิใส่ในผลไม้เฮาค่ะ Darling, I don't know if you like to have tea.
I take coffee later.
โอเค
But I wait because
อันนี้เป็นน้ำผึ้งเนาะค่ะ
you do video.
ใส่ตัวนี้ก็ได้ได้กับบิโอ ใส่ตัวนี้ก่อนเนาะมันเหลือก่อน ใส่ตัวนี้ดีกว่านะคะลองตัวใหม่ ตัวนี้มาจากตลาดนัดในหมู่บ้านเนาะคะเนาะในสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละเนาะคะเนาะ แล้วก็อันที่ใส่ตัวนี้ไม้พะโล้ ใส่มันหอมเนาะค่ะแอปเปิลกับกล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ต้มไข่ต้มไข่อีกแป๊บเดียวก็ได้ น้ำผึ้งโรยหน้าค่ะพี่น้อง แต่จริงไผมักแบบเปรี้ยวเนี่ยก็ใส่มะนาวน้ำก็ได้เนาะ ขอสองช้อนนะคะ โรยหน้า สวัสดีตอนเช้าสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องมื้อนี้อันจะทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ว่าบัดแลงลูกชายมานอนนำเนาะค่ะเนาะ ลูกชายพ่อใหญ่มานอนนำก็เลยต้องทำความสะอาด แนมเห็นบ่โอ้อาจจะบ่เห็นเนาะ ใส่ฮันนี่ลงไป โอเค บัดนี้เราก็ใส่เนี่ยผงอันนี้ให้มันหอม แล้วแต่คนมักเนาะ แล้วจึงค่อยคนเข้ากันเนาะค่ะ แอปเปิลนั้นฝานเปลือกเนาะจั่งค่อยมันกินแซ่บ มื้อนี้อาหารเช้ามีแต่ผลไม้กับแอปเปิลนะคะมื้อนี้เราบ่กินขนมปังค่ะ ขนมปังกินซุมื้อบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง กินซุมื้อมันติดใจมันอ้วนค่ะพี่น้อง นี่ไข่แล้วอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว พอเดือดๆกับแป๊บเดียวอันก็ว่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟคุณสามีกัน ติ๊งตองติ๊งตอง
Thank you.
Hello husband, good morning.
Good morning.
Yeah,
Thank you.
you're welcome.
ขอบคุณครับ
<laughs> มื้อนี้จะทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะเพราะว่าบ้านรกแฮงเนาะค่ะเนาะ ผมมีเวลาทำความสะอาด4-5มื้อละ นี่ของอัน อ่ะ ขออนุญาต ไปกินผลไม้แซ่บๆก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะ บรรยากาศข้างนอกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แต่จริงอันอยากออกไปย่างอยู่แต่ก็มื้อนี้คือสิไปบ่ได้เพราะว่า มื้อนี้อันมีงาน บ้านต้องทำเนาะค่ะเนาะยังอีกหลายอย่าง ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลา นี่ต้นไม้อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยโดนเติบละ <laughs> ขาดสารอาหารบ่อันนี้เดี๋ยว มามิจะใส่ปุ๋ยให้นะคะ อันต้องทำความสะอาดอีกหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงเนาะ แต่ละอาทิตย์น่ะเวลาอันทำความสะอาดอันมื้อนึงน่ะ อยู่บ้านก็คือว่าจะใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงเพื่อสิแล้วมื้อซุอย่างเนาะค่ะ ซักเสื้อผ้าตากเสื้อผ้า ดูดฝุ่นปัดฝุ่นขัดห้องน้ำเนาะค่ะคือแบบ คือต้องแต่ละอาทิตย์ต้องเฮ็ด <laughs> ซุอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางที่สุดเนาะค่ะบัดนี้สามีก็สิเป็นคนกระจายจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย ใหม่ๆอันมาอยู่นะต้องแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ หลังๆนี่โอ้ยค่ะพี่น้องนินทาสามีนะคะเด้อ <laughs> สะอาดต้องสะอาดจังซั่นจังซี้ต้องสะอาดจังซั่นจังซี้ แต่ว่าฉันเป็นคนทำความสะอาดเธอเป็นคน เฮ็ดกระจุยกระจายเดี๋ยวฉันก็ต้องทำความสะอาดใหม่ อีกนะคะเนาะ แหม บ่นอีกละเวลาเพิ่นทำความสะอาดเพิ่นก็สิบ่นจังซี้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศข้างนอกดีดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสิขออนุญาตไปทำความสะอาดอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ หยุดพักกินข้าวก่อนนะคะ ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องทำความสะอาดบ่ทันแล้วดอกค่ะ แต่ว่า มันยังหลาย ต้องกินข้าวเที่ยงก่อน เป็นพาสต้าเนาะค่ะเนาะซื้อมาจากอิตาลี ของคุณสามี อันบ่ฮู้กันว่าเขา อ่านว่าจั่งใดเนาะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดพาสต้า แบบง่ายๆ อันบ่เคยเฮ็ดกับข้าวยากเด้ค่ะพี่น้อง ต้มน้ำต้มน้ำ มื้อนี้จะเฮ็ดพาสต้ากับซอสนี่เนาะ ซอสมะเขือเทศเนาะสำหรับอาหารเว้นเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อันทำความสะอาดบ่ทันบ้านบ่ทันแล้วดอกอันใดครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ แต่ว่า ผู้ใหญ่นี้เรากลับมาจากออกกำลังกาย อันก็เลยต้องเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง อันก็สิได้กินนำเนาะมันเที่ยงละ พาสต้าตัวนี้ เฮาต้ม 7-8 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง วางนี่อันก็จะใส่เกลือนิดหน่อย ถ้าให้น้ำเดือดนะคะ เมียฝรั่งบ่ได้สบายเด้ค่ะพี่น้อง มื้อใดอยู่บ้านก็ทำความสะอาดเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมดมื้อล่ะค่ะ เอาแบบง่ายๆเนาะนี่ เอาสองถ้วยนี่ โอ้ย น้อย น้อยโพดปิดฝาไว้ก่อนมันจะได้เดือดเร็วๆถ้าน้ำเดือดเนี่ยอันก็จะใส่ซอสนี่เนาะ อันบ่ฮู้ว่าพาเมซานเหลือบ่ สองคน สองคนกับคุณสามี Darling, you eat pasta yesterday,
Yeah.
but you can eat again or not?
Yeah.
พอดีเมื่อวานอันไปเฮ็ดงานน่ะแฟนอันเพิ่นอันกินพาสต้าเนี่ย I'm sorry, I don't know you eat already.
เพราะว่ามันเปิดเนาะค่ะ อันก็อันว่า เอ๊ะ มันใหม่อยู่ มันก็เปิด บ่เป็นหยัง อันบอกว่ากินอีกเด้อมื้อนี้ว่าซั่น เมื่อวานอันลงไปทำความสะอาดข้างล่างห้องเก็บของเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งก็ทำแต่ความสะอาด เฮ็ดแต่กับข้าวล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย หลายอยู่เด้นี่ เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ของครอบครัวหมู่เฮาเนาะค่ะเนาะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ของครอบครัวเฮา ว่านี่อันก็จะถ่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าอันมีพาร์เมซานชีส โอ้ มีค่ะพี่น้อง นี่พาร์เมซานชีสไปโรยหน้าก็พอเนาะค่ะ อันบ่เคยเฮ็ดกับข้าวยากเลยค่ะพี่น้อง อันสิเฮ็ดให้เบิ่งอันเฮ็ดจั่งใด ง่ายๆ เฮ็ดหยังยุ่งยากแท้กับข้าว เฮ็ดสุกก็กินได้ ขอให้แต่มันแซ่บ นี่ล่ะ <laughs> แม่นบ่หมู่เจ้าว่า เป็นเมียฝรั่งอยู่บ้านก็ทำแต่ความสะอาด เฮ็ดแต่กับข้าวแหละค่ะพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ออกไปข้างนอกก็ได้ โอเค เดือดแล้ว เดือดแล้ว อันนี้พริกผงอันสิไปวางไว้ คันเฮาอยากใส่ก็ใส่ ไผใส่มันเนาะ ไผมักกินเผ็ดก็ใส่พริกผง ชีวิตแบบใหม่ในต่างแดน ขออนุญาตเปิดเครื่องดูดควันก่อนค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว เอาลงเลยบัดนี้ จวด จวด โอ้ย อันลืมหยังพี่น้องฮู้บ่ อันลืมใส่อันนั้นนิดหน่อยเนาะ แต่จริงบ่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่ามันบ่แม่นเส้นเนาะ แต่อันมักใส่น้ำมันโอลิฟออยล์ค่ะพี่น้อง เนี่ย แค่นี้ 7-8 นาทีก็แล้วล่ะ เอา ตั้งเวลาก่อน 7 ถึง 8 นาที เอา 8 นาทีเนาะ เพราะว่าอันมักกินนิ่มๆ แน่ ในระหว่างนี้เราก็เปิดซอสไป ค่ะพี่น้อง อันบ่เคยเฮ็ดกับข้าวยากเด้อ ซอส มะเขือเทศ ไปทุบไป อันจับเวลาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บอกว่า 7-8 นาที ปุ๊บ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  จักหน่อยเราก็เอาพาเมซานชีสโรยข้างหน้าค่ะพี่น้อง เอ้ยเขาเอิ้น แม่นพาเมซานบ่ อาดานโน เอ้ย อันก็นึกว่า แต่อันเอิ้นพาเมซานเนาะ อันบ่รู้กัน ชีสที่เขา ขูดๆแล้วเนาะ ภาษาอิตาเลียนอันอ่านบ่ออกบ่โตดอกค่ะพี่น้อง คนแน่เป็นบางเทื่อ ใกล้หรือยังเวลา อีก2นาทีค่ะพี่น้อง อีก2นาทีค่ะ อีก2นาที ใกล้จะได้แล้วค่ะ ใกล้จะได้แล้ว พาสต้า gluten free พาสต้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้มากินด้วยกันเลยค่ะพี่น้องอาหารฝรั่ง เพราะว่าอย่างอันนี้อยู่กับฝรั่งมาโดนแล้วเนาะ เป็น แต่จริงอันเดินสายฝอมาโดนแล้วเนาะ 12สิเข้า13ปีแล้วเนาะ ฝรั่งเขาพากินหยังเขาก็กินนะ <laughs> กินอิหยังเฮาบ่มักเฮาก็ ต้องแต่เฮาก็ลองเนาะค่ะพี่น้องลองให้มันรู้ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด อันสิปิดแนวดูดก่อน อีกนาที2นาทีก็เสร็จละ เนี่ย เดี๋ยวก็ได้เวลาละ เพราะว่าอันต้ม8นาทีเนาะค่ะพี่น้อง แต่8นาทีพี่น้องก็ต้องซิมก่อนเด้อค่ะเพราะมันได้เวลาแล้วว่า มันได้พอเฮามักบ่เพราะว่า อิตาลีเขาสิกิน พาสต้าหรือว่าสปาเกตตีแบบ คือมันกรุบกรับกรุบกรับมันแบบสำหรับคนไทยมื้อมันบ่สุกเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเขามักกินจั่งซั้นเนาะค่ะเขาสิต้มจั่งซั้น <laughs> แต่อันมักต้มให้มันสุกแหน่น้อยๆเนาะ ฮ้อนยังฮ้อนยัง1นาที นั่น ได้เวลา ปิดเวลาแล้วอันก็สิ อันดับแรกเลยอันสิซิมเบิ่งก่อนว่ามันได้หรือยัง ถ้ามันแข็งเกินไปอันก็จะต้มอีก1นาทีเนาะค่ะ ขออนุญาตซิมก่อน โอ้ยฮ้อนฮ้อน ได้ค่ะพี่น้อง ได้อยู่ นี่สำหรับพ่อใหญ่นิกมากเลยเนาะพ่อใหญ่นิกขออีกจักวิ 2-3 วิเด้อ อีก 2-3 วิพ่อใหญ่นิกอีก 2-3 วิ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวอันจะเอา ได้ละมันได้ละอันจะเอาไปเทน้ำออกนะคะเนาะ ปิดไฟขออนุญาตไปเทน้ำออกค่ะพี่น้อง หน้าตาสิเป็นจั่งซี้เนาะ ใส่น้ำมัน olive oil นิดหน่อย แล้วก็ใส่ซอสลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะพี่น้อง ซอสมะเขือเทศลงไปเลย บ่เคยเฮ็ดกับข้าวยุ่งยากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันว่ามันจางนิดหน่อยอันจะใส่เกลืออีกนิดนึง อันบ่เคยเฮ็ดกับข้าวยุ่งยากเด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันง่ายเจ้าของ คนให้มันเข้ากัน เนี่ย คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันอยู่ในนี้ในซอสนี่แหละ ปิดฝาไว้จัก1นาที ให้มันเข้าพริกเข้าเกลือเข้าซอสก่อนนะคะพี่น้อง มา อันนี้เฮ็ดวิดีโอบ่ล่ะ เออ เริ่มมาจากของเฮ็ดวิดีโอบ่ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน บ่เคยเฮ็ดกับข้าวยากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มา darling แล้วเด้อพ่อใหญ่นิกมากินข้าวเด้อ เอาให้หมด อย่าให้มันเหลือ เห็นบ่ Darling finish ฮะ อันก็จะโรยพาร์เมซาน เพิ่นกิน แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่าแฟนคือใส่หยังให้ก็กินหมด อันมักได้ใส่พาร์เมซาน ใส่ชีส ผู้ใดอยากกินให้เผ็ดๆเนี่ยก็ใส่พริกข้างบนนะคะ แต่จริงก็เอาแบบแนวตักเอาเนาะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง พาสต้าซอสมะเขือเทศ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนเด้อค่ะเด้อ ใผอยากเผ็ดก็ใส่พริกผงโรยหน้า